ปัญญาเมื่อไหร่มาอีกทีวะ
ไม่จริงๆปันดามีคำถาม
ว่ามา
ใครเป็นคนจัดอันดับเนี่ยเท้าเนี่ย ท้าวเวสปู่พญายมอะไรอย่างเงี้ยใครจัด
เขามี เขา ปู่ท้าวเวสสุวรรณท้าวเทตรสท้าววินหกท้าวรุณปักเขาคุมทิศเหนือ ใต้ออกตกก็เหมือนกับเป็นเทวดาคุมทุกทิศของโลกใบนี้ เพื่อดูแลโลกใบนี้ให้ ดูแลโลกใบนี้ ให้ปลอดภัยให้คนที่ทำดี ให้คนที่ทำดี มีโอกาสสร้างบุญบารมีจะได้บรรลุเป็นเทพเป็นเทวดาจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเธออยากเป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่า แน่ใจ
ไม่บรรดาเขาอยากรู้ว่าแล้วใครเป็นคนจัดอันดับอีกทีหนึ่ง
เอา
ใครเป็นคนใส่ตำแหน่งให้
ไม่เขามีงานเหมือนกับ นายกรัฐมนตรีเขามาเขาก็แต่งตั้งรองนายกเขาแต่งตั้งรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ด้วยคุณสมบัติความดี เธอทำความดีเสียสละเยอะเช่นเธอขุดดินทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้น้ำไปให้ช่วยชาวบ้านทำไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อนเขาก็เลยแต่งตั้งให้เธอเป็นหัวหน้าใหญ่พวกที่ไปขุดนิดนิดหน่อยหน่อยกลับบ้านนอนพวกนี้ก็เป็นลูกน้องระดับล่างลงไปจากผลงานไง
แล้วใครแต่งตั้ง
ก็ผลงานของตัวเองไง ความดีของตัวเองเนี่ยมันแต่งตั้งไงแต่พระอินทร์เนี่ยพระอินทร์เนี่ยพระเอกลูกพระอินทร์ เขาก็ไปสร้างศาลาให้คนสี่ทิศ ปรากฏว่าบุญบารมีของตัวเองเนี่ยผลักดันสมมติว่าเธอทำความดีใช่ไหม เธอเข้ามาในนี้ปั๊บ ทุกคนเห็นแล้วปันดาเธอเป็นหัวหน้าดีกว่า เข้าใจเปล่าแต่เธอไม่ทำอะไรเลย ใครจะให้เธอเป็นหัวหน้าอ๋อปันดาไปยืนเฝ้าประตู เออเข้าใจยังแต่เขาเห็นเธอทำแต่คุณงามความดีโอ้โหมาทีไรเห็นทุกทีมีแต่งานก้าวหน้ามีแต่ประโยชน์เขาเลยบอกว่าพวกเราให้ใครไม่ได้อีกแล้วนอกจากปันดา ใจยัง มีคำถามเชิญมาเลย
ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนมันจะสัมภาษณ์กันแล้วเอาแบบ จริงจังถือว่าด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารออยู่อาเชิญ
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยนี่เวลาตายแล้วเขาจะ
ศาสนาอะไรเอาพวกไง
คนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ทำหรือศาสนาไม่ทำชั่วนะก็ไม่ต้องตกนรกแต่ไม่ต้องขึ้นสวรรค์เพราะไม่มีประโยชน์เหมือนคนอะไรรู้เปล่าไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินแต่ไม่มีเงินเก็บธนาคารเลยไปไหนก็อดอดอยากอยากแต่ว่าธนาคารไม่ยึดบ้าน
เอาแล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลยแล้วเขาตอนตายเขาจะไปไหนแล้วเขาแค่
เขาก็ล่องลอยเหมือนกับเดินข้างถนนไง เขาไปเดี๋ยวไปตาม
ก็คือเป็นวิญญาณวิญญาณ
เป็นวิญญาณแบบว่าหาความหาความสว่างไม่ได้ก็ต้องรอไปจนกระทั่งไปเจอคนที่เขามีคำตอบเฮ้ยทำไมคุณไม่ทำประโยชน์ล่ะทำไมอ่ะคุณไม่ทำความดีล่ะเพื่อนมนุษย์มีถึงเยอะแยะคุณมีความรู้ความสามารถทำไมคุณไม่เอาสมองไปช่วยเขา
แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำความดีแต่เขาไม่ได้นับถือศาสนาอะไร
ไม่มีปัญหาศาสนามันไม่ได้เป็นเรื่องเครื่องบ่งบอกศาสนาเป็นเพียงแค่จริงๆเนี่ยมันมีมันเป็นเรื่องสัจธรรมสัจธรรมก็คือว่า ความดีในจักรวาลทุกคนต้องทำความชั่วทำไม่ได้ ศาสนาที่เขามาบอกกันทีหลังเนี่ยคือไปยึดมั่นถือมั่นแต่ถ้าเธอยึดถึงความดีความบริสุทธิ์นั่นก็คือศาสนาแล้วศาสนาแห่งสัจธรรม เอาใจเปล่าเขาไม่ต้องการให้เธอแบบว่าไปก้มงมงายแต่เขาเธอควรจะต้องเรียนรู้ว่าคนนี้สอนอะไร คนนี้เขามีวิธีการยังไงทำอะไรให้เป็นประโยชน์เราไม่รู้อะไรเขาบอกทางลัดเราเราก็ต้องเดินเอง เข้าใจยังเธอเป็นมนุษย์ไม่มีศาสนาใช่ไหมดีแต่เธอต้องมีสัจธรรม
เป็นศาสนาพุทธได้
อะไรนะ
คิดคิดอยู่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก่อน
เปลี่ยนศาสนาแต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนศาสนา
เป็นศาสนาอะไร
หรอก ใครนะ
คิดอยู่ว่าจะเป็นศาสนาอะไร
ไม่ได้เป็นศาสนาเอาสัจธรรมไม่ทำชั่วทำแต่ความดี เอาใจเปล่า คืออะไรชั่วไม่เอาแต่ว่าอะไรดีทำหมดเลยพูดดีคิดดีทำดี ที่สุดก็คือเอากิเลสในใจออกให้หมด อย่าสงสัยเออบอกมาหน้าตาสงสัย อ้าว มีคำถามค้างคาอีกมาเลย อีกสองคำถาม ก่อนกลับบ้าน
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกอ๋อมาทำอะไรกันใช่เปล่า อ๋อมีพลังงานพิเศษเธอเข้าใจเปล่า ว่า มนุษย์เนี่ย มันมีพลังงานพิเศษต่างกัน เช่นคนบางคนมันฉลาด ทำไมมันถึงฉลาดล่ะ
แม่ตรงนั้นปล่อย
เพราะว่าบุญเก่ามันทำไว้ไง ทำอะไรอ่ะ เธอรู้จักคำว่าหูทิพตาทิพย์อ่ะ ขอเธอพวกไอ้บางคนมันเป็นจีเนียสอ่ะ
เพียเพียมันต้องติด
มันรู้หมดอ่ะ
อ่ะเพียมันต้องติด
เพราะว่ามันนักเรียนอ่ะแค่ไม่ถึงสิบขวบมันเข้ามหาวิทยาลัยได้เลยอ่ะ แต่มันคิดเหมือนกับคนที่อยู่มหาวิทยาลัยได้เลยเป็นด็อกเตอร์ได้เลยเธอมันเกิดจากอะไรอ่ะ มันเกิดจากบุญเก่าไงที่มันสะสมไว้ บุญเก่าที่สะสมไว้จึงเป็นพลังงาน พลังงานนี้ก็จึงเป็นพลังงาน ที่เกินกว่ามนุษย์ทั่วไปไม่งั้นเขาจะไล่ผีได้ไง คนด้วยกันเนี่ยมันจะไปไล่ผีได้ไง อ่าเชิญคนไม่มีศาสนามาเลย <laughs> ใกล้ๆเอามาเลย ไม่ต้องไปมีหรอกศาสนา มีสัจธรรมก็พอ เข้าใจเปล่าแต่ทำไมคนต้องมีใช่ไหม
ก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน
อ๋อเขาเขาต้องเขาเหมือนกับว่า เกิดมาเลย ไม่พึ่งพ่อพึ่งแม่ตายไม่มีใครหุงข้าวให้กิน พ่อแม่ก็จึงเป็นที่พึ่ง พอโตขึ้นมาหน่อยนึงเฮ้ยกินข้าวเองได้แล้วอาบน้ำเองได้แล้วพึ่งครู ทำไมต้องพึ่งครู
เรียนเองไม่ได้
เพราะว่าเรียนเองไม่รู้เรื่องกอไก่ไม่มีใครสอน พอได้กอไก่ขอไข่ปั๊บบวกลบคูณหารแล้วเอ้ยเรียนจนจบแล้ว มีวิชาความรู้แล้วก็ไปพึ่งเจ้านายจะไปขอทำงานเขาหน่อยนึงใช่เปล่าเจ้านายก็ให้ทำงาน พอพึ่งเจ้านายเสร็จปั๊บ ตัวเองเก่งแล้วมีความสามารถก็เป็นเถ้าแก่ ต่อไปก็อาจจะมีเรื่องคำถามในจิตใจเอ๊ะเราเกิดมาเพื่ออะไร เราจะไปยังไงเราจะอยู่บนโลกนี้กี่ปีตายแล้วจะไปไหน อันนี้ก็ต้องไปพึ่งคำสอนของคนก็ไปฟังดูคนนี้สอนว่าอะไร คนนี้สอนว่า เรามีกิเลสเฮ้ยกิเลสมันอยู่ตรงไหนหน้าตาไปเป็นยังไงเราโลภไงเราโกรธยังไงเราหลงมีเปล่า อ้ามีครบเสร็จเลย แล้วทำไมถึงโลภโกรธหลงเพราะเรารักตัวเอง ใช่เปล่าแล้วตัวเองเนี่ยมันมั่นคงถาวรหรือเปล่า อ้าว เท่ากับเราหลอกตัวเองใช่ไหม เขาก็เลยทำให้เราเนี่ยได้มีสติปัญญาว่า อะไรล่ะ ที่เราจะทำให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงและไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเราอยู่บนโลกนี้ได้หรือเปล่า เราก็อยู่ได้ไม่ได้หรอก พอเราเรียนไอตอนที่เราเรียนรู้นี่แหละมันอยู่ที่ว่าใครสอน ถ้ามีคนสอนใช่ไหมเราก็ถือเป็นลูกศิษย์ แต่เมื่อเราเรียนวิชาจบ เขาก็ต้องให้เราไปฝึกฝนตนเอง ตอนฝึกฝนตนเองเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ต้องไปพึ่งใคร เข้าใจยังแต่ตอนนี้เธอไม่พึ่งแม่ได้เปล่าไม่ได้เงินไม่มีจะกิน เชื่อเปล่าเธอไม่พึ่งครูได้เปล่า ไม่ได้เธอไม่มีความรู้ต่อไปเธอจบเธอไม่พึ่งเจ้านายได้เปล่า ไม่ได้เพราะไม่มีใครรับเธอเท่าทำงานเพราะเธอต้องพึ่งเป็นช่วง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  พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เธอมีกระตังแล้วมีความรู้แล้วมีอะไรแล้ว ไม่ต้องพึ่งใครหรอก ศาสนาไม่จำเป็นต้องมีหากเธอรู้หมดแล้วแต่ถ้าเธอไม่รู้เธอก็ต้องศึกษาสิ ถูกต้องเปล่า เพราะนั้น มันอยู่ที่เราอ่ะเราจะเป็นทาสศาสนาหรือเราจะใช้ศาสนาให้เป็นประโยชน์สำหรับเราเขาสอนอะไร เราก็ไปดูก่อนแต่สอนอะไรมีประโยชน์หรือเปล่าสอนแล้วเฮ้ยเสียหายสอนแล้วมันไม่มี ไม่มี ที่มาที่ไปไม่มีเหตุไม่มีผลสอนแล้วเรายิ่งตกต่ำแล้วไปเรียนมันดิ ถ้าสอนแล้วเฮ้ยนอนหลับสบาย จิตใจปลอดโปร่งบุญกุศลเกิดขึ้นคนบางคนเนี่ยมันโชคดีเพราะอะไรเธอรู้ป่ะ เขาทำในสิ่งมงคล พอสร้างบุญสร้างกุศลปั๊บไปไหนนะได้แต่ของดีกินอะไรก็กินดีบ้านก็อยู่ดีเจอเพื่อนดีงานดีเงินดีสุขภาพดีอันนี้ดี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 หมดเนี่ยมันจะดีได้ยังไงถ้าเกิดไม่ทำเหตุมาอ๋อต้องทำคุณงามความดีมาสิ
แล้วถ้าเกิดว่าเราโลภโกรธหลงแต่ว่าเราไม่โลภโกรธหลงเกินไปเราก็อยู่ได้เหมือนกัน
อะไรนะมันว่าไงนะ
เออ
หูไม่ดี
ถ้าเกิดว่าเราโลภโกรธหลงแต่ว่าเราไม่ได้โลภโกรธหลงเกินไปเราก็อยู่ได้
ถ้าโลภโกรธหลงแต่เราไม่ได้โลภโกรธหลงจนเกินไปจะเป็นยังไงครับจะทำไงอยู่ได้ไหม
มันมันอยู่ได้เหมือนกัน
มันได้คือพอประมาณ แต่ว่าเธอมั่นใจหรือว่าเธอมีล้านหนึ่งเธอไม่อยากจะได้สิบล้าน เริ่มเริ่มคิดแล้วสิบล้านเอ้ยบ้านใหญ่กว่านี้น่าจะดี
หลวงพ่อเดี๋ยวลูกขอเข้ามาพอดีว่าสิ่งเครื่องรางที่เอาไปร่วมพิธีครับจะทำไงได้เลย
เอาเลยจะเอามาได้เลยเอาไปได้เลยเข้าพิธีแล้วกลับบ้านไปได้เลยแต่ว่าอย่าไปเอาของคนอื่นเขานะ
เดี๋ยวจะกลับบ้าน
ใจเปล่า
ใจเลยคำนี้
อ้าว คำถามต่อไป มาเลยคิดมาเอามาให้หมด
ทำไม ไอ้นรกสวรรค์มันถึงมี
อ่ามันก็ยุติธรรมไงเธอทำความดีแล้วเธอไปตกนรกได้ไงเธอก็ต้องได้รับการตอบแทนเธอทำงานมากๆเก็บเงินในธนาคาร เชฟเปล่า
แต่ว่ามันมันจะเกิดมาได้ยังไงมันแทบไม่มีอะไรเป็นไปได้เลยว่ามันจะสามารถ
อ่ามันก็การสะสมไงแล้วเธออยู่ๆเธอเกิดมาได้ไงก่อนเธอเกิดเธอเป็นใครอ่ะ
เออสเปิร์ม
อ๋อมันก็ต้องมีที่มาที่ไปอ่ะสาธุเออเออเออ
มาใน
มันก็มีที่มาที่ไปแต่ว่าเราคิดมองไม่เห็นไงเราเห็นแต่ชาตินี้อย่างเดียวใช่ไหม เฮ้ยอยู่ๆเราออกมามันไม่มีหรอกก่อนจะออกมาเนี่ยมันต้องมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งแต่นี้เราก็บอกว่าแล้วจะยืนยันได้ไงเด็กบางคนเนี่ยนะ มันออกมาพูดได้หลายภาษาเลยมันไม่ได้เรียนน่ะ แล้วมันจะเอาเหตุผลอะไรมาคัดค้านได้ เด็กบางคนเนี่ยมันวาดภาพเก่งมากเลยอย่างเธอเนี่ย เออไม่ไปเรียนมาเธอก็จับปากกาพู่กันมันก็วาดได้เลย แล้วเธอคิดว่ามันเป็นอะไรรู้เปล่า มันก็เป็นของเก่าที่เคยเขียนมาเคยวาดมาสะสมมา
แล้วไอ้ตอนแรกนี่มันเกิดจากอะไรแบบ
ตอนแรก
ชาติชาติแรก
ชาติแรกมันเกิดจากอะไร
ชาติแรกมันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากความผสมประสานกันของธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ เอารวมตัวทำคิดว่าอยู่ๆเนี่ยไฟป่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
ความร้อน
มันไม่มีคนจุดไฟใช่ไหมแต่ว่าไฟป่าเกิดขึ้นใช่ไหม
เสียดสีมันเสียดสีกันแล้วมันก็เกิดความร้อน
เกิดจากการเสียดสีแล้วเกิดความร้อนขึ้นมา
ก็ใช่ไงอ๋อเธอยังไม่รู้หรอกว่าขบวนการของธรรมชาติเนี่ยมันผสมผสานกลมกลืนของธาตุทั้งสี่รวมกันไปรวมกันมาก็เลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนว่าว่าจะเป็นก๊าซเป็นอะไรต่างๆมันก็เริ่มตกผลึกมาเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เออเข้าใจยังแต่ที่แยกแยะเนี่ยโอ้เอาที่มาที่ไปมันต้องใช้เวลามาก เชิญ
เออ
เอามาเลยไม่มีศาสนาก็ชอบเขาบอก
นี่เหรอ
คิดไม่ออก
แล้วเธอเนี่ยนะ เธอก็ต้อง เธอต้องคิดว่าตามเหตุผลใช่ไหม ทำไมชีวิตเขามีความสุข เธอต้องคิดว่าพ่อแม่เขาหรือไม่ใช่บุญเก่าที่เขาทำมาในอดีตชาติ กรรมด้วยบาปก็ทำบุญก็ทำอยู่ที่อะไรรุนแรงกว่ากันก็จะมาขัดขวาง
หลวงพ่อขอประมาณ ผมพ่อพ่อใครพ่อ
รู้ป่ะทำไมเขาถึงทำทาน เพราะว่าทำทานเนี่ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้อนาคต อยู่ดีมีสุขมีเงินมีทองมีอาหารการกินปัจจัยสี่มากมายไอ้นั่นน่ะมันทำพระ หน้าตามันถึงหล่อเหลาดูเด้เห็นหรือเปล่า
อ๋อนั่นเหรอ
อ้าว
ครับหล่อน้อยกว่าน้อง
เพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัยไงเข้าใจเปล่า แต่บางคนน่ะมันทำไมถึงยากจน ทำไมถึงมีแต่ความอัตคัดฝืดเคืองมันไม่เคยทำบุญไว้ไง
อ๋อ
อ๋อตามเหตุตามผลนี่ใช่เปล่า ให้เขาไว้แต่ว่าทำไมมันไม่ส่งผลมาทันทีมันก็อยู่ที่จังหวะเจตนาความตั้งใจ